ตัวเขาโดนหลังเข้าไอ้เหี้ยเอ้ย หายเลย ทางไอ้ที่เรามากันอ่ะไม่รู้ว่ะ อยู่ที่ 75ทางโคไป ตัวเนี่ยไม่รู้ว่ามันยิงเข้ามาด้วย VS อ่ะ เห็นยัง ทางหินใกล้หรือใกล้ เอ้าหลังอีกอะไรวะเนี่ย ถาม มีใกล้มาใกล้นาตัวนึง ใกล้ดาวใกล้ดาวเหลือตัวไกลตัวไกลเล่น VS อ่ะ ตัวต้องเล่นก้อนหินให้เขาแล้ว อีกตัวนึงอะหาม เล่น VS อยู่ขอบเขาอะ ประมาณเนี้ย เอาตรงที่รัก ระวังอะไรล่ะ เปิดเลยเออดี ดีนะมีสมองหน่อย ชุบยายก่อนชุบที่รักก่อน เห็นมากของ แต่ไม่ง่ายเหี้ยทีนะ เออมันฉลาดไว้เมื่อกี้มันระเบิดไอ้วอลไว้ ตรงหินทั้งตัว หิน ไอ้เหี้ยโดน PCX เอาไปแดก PCX ด้านล่างตัว หลบหินได้ ต้องใจเย็นตัวระวังด้านซ้าย ไอ้ห่ำเข้าไปลึกแล้วก็ไม่เคยเอาไอ้วอลปิดตัวเอง เอ้ย สภาพพี่ตายหนูเอ้ย ตัวอยู่ตำแหน่งเดิมไหม ไป ให้มันคม ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ สวย ไม่ใช่ PCX ตัวใจเย็นเอาพักก่อน หายใจก่อน ตัวไอ้วอลกี่ตัว โอเคเขาหก ไป ตาม ดูหลังวงให้เรียบร้อยอ่ะ อะไรลงล่างตรงไอ้วอลเขียวตัวนั้น ไม่ตายได้ไงวะไอ้เวนเนี่ย น่าจะเล่นขอบอยู่ตรงสลิงอ่ะสลิง เล่นขอบอยู่ตรงสลิง ไม่ออกอ่ะไม่ออกไม่ยอมออกสักที อ่ะ ไม่อยู่ ตายตาย เดี๋ยวตรงไอ้วอล เขาเครื่องระเบิด ตัวครบ ตัว อ้าว